ถ้าคุณคิดจะปูพื้นไม้โทรไปหานะคะปรึกษากันได้ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ให้บริการขัดพื้นไม้ไร้ฝุ่นรับทาเคลือบยูนิเทรนสูตรน้ำและก็สูตรน้ำมันนะคะ จะได้จากใจช่างปาเก้ปรีชานะคะ ขอบใจน้องเก๋จังวะ <laughs> เสียงพี่ปรีชาจะเป็นแบบนี้ค่ะ พี่เป็ดว่าเป้าปีปรีชาปีปรีชาแกไม่จ่ายขาตาปอด
รักของพี่
<laughs> อุ้ยปีปรีชาปีเป็ดปอดสิ้นเดือนปั๊บแกโอนปุ๊บ
ได้ไม่รถเรา
บางทีแกจะรู้นี่ว่าใครโอนตังกันมา
รถ
<laughs> ขอบคุณพี่ปรีชาปาเก้นะคะที่ให้การสนับสนุน แกว่านี่อะเก๋
เราเรื่อง
มึงอย่าไม่แรงนะแต่ว่ามึงโกรธนายพี่มากมากนิดนะ
น้องไงล่ะแฟนจ้าพี่รักน้องจ้า
ขอบคุณนายหัวปรีชานะคะนายช่างปรีชาปาเก้ นายช่างใหญ่ใจดีนะคะมีทีมงานเยอะแยะมากมายนะคะที่คอยให้บริการคุณทุกจังหวัด ไม่ว่าคุณจะฟังเก๋อยู่จังหวัดไหนนะคะทั่วประเทศภาคเหนือเราก็ไปภาคใต้เราก็มาภาคอีสานเราก็ไป ตันอยู่ที่ไหนเราไม่เกี่ยวเราไปปูพื้นนะจนถึงบ้าน